กวางตุ้งโลนึงได้เลยครับ
โลนึงเท่าไหร่คะ
โลหนึ่ง50 บาทครับ
บาทเนาะ
นี่ครับ1 กิโลพอดี50 บาทครับ
50 บาทนะคะ นี่ค่ะ
ขอบคุณนะครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ มันมีผักเน่าด้วยอะค่ะ ลองดูสิคะพ่อค้า
เฮ้ย จริงๆด้วยครับผม ขอโทษด้วยนะครับสงสัยพอดีมันหยิบติดมือมาเดี๋ยวผมเปลี่ยนผักให้ใหม่นะครับ
ได้ค่ะ
นี่ครับเปลี่ยนให้ใหม่นะ
นี่ได้ค่ะ
พอเปลี่ยนใหม่แล้วมันเป็นโลครึ่งอะครับเดี๋ยวผมเอาออกให้นะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ หยิบใส่ไปแล้วก็คิดตามราคาจริงเลยค่ะ
ได้ครับ75 บาทครับ
75 บาทนะคะ นี่ค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมากครับ
พี่ช็อปตอนเนี้ยผักเน่าที่สวนมันหมดแล้วนะพี่
ฮะ
เจ้าของสวนนะบอกว่ามีคนเหมาเอาไปเลี้ยงหมูหมดแล้วพี่
เฮ้ย คิวเพราะแกนั่นแหละมัวแต่ลีลาชักช้าบอกว่าให้ไปเอาตั้งแต่เช้ามืดแกนี่มันใช้ไม่ได้เลยจริงๆแล้วผักเน่าหมดแบบเนี้ย ฉันจะขายยังไงให้มันได้กำไรเนี่ยช่วงนี้ผักยิ่งแพงๆอยู่
นี่พี่ช็อปพี่จะมาโทษฉันอย่างเดียวไม่ได้นะ พี่ก็หาวิธีอื่นที่ได้กำไรสิ ไม่เห็นต้องใช้วิธีแอบเอาผักเน่าไปปนเลย
วิธีไหนอะ
เออพี่ช็อป เราก็ใช้วิธีเพิ่มน้ำหนักตาชั่งสิ
เพิ่มหนักตาชั่ง
อืม
เฮ้ย เอ็งนี่มันซีเรียสจริงๆเลยว่ะ
โอ้ย genius
Genius
yes
ความคิดดีไอเดียดีพี่ชอบ เพิ่มน้ำหนักตาชั่ง ผักไหมคร
ผักจ้าผักสดๆเลยนะจ๊ะ
ับสดๆเลยครับ
ผักสดๆเลยนะจ๊ะ
รับอะไรดีครับ
กะหล่ำโลเท่าไหร่คะ
กะหล่ำโลละ40
40 บาทใช่ไหมคะ งั้นเอาอันนี้3 หัวค่ะ
จ้ะ
สักครู่หนึ่งนะจ๊ะ
เท่าไหร่คะ
2 โลพอดีครับ80 บาท
80 บาทนี่ค่ะ
ขอบคุณนะจ๊ะ
นี่ครับ
ชั่งอีกรอบได้ไหมคะ
2 โลครับ
ฉันก็มาซื้อผักประจำทำไมน้ำหนักมันเพิ่มอะคะ
นี่คุณจะหาว่าร้านฉันโกงอย่างนั้นเหรอฮะ
เปล่านะคะยังไม่ได้บอกเลยว่าโกง
แล้วสรุปจะเอายังไงเนี่ยฮะ
อืม
มายืนงักนานแล้วเนี่ยจะซื้อไม่ซื้อ
ไม่เอาแล้วค่ะ
อ้าวเฮ้ยนี่คุณผักมันหยิบใส่ถุงไปแล้วอะจะหยิบเข้าหยิบออกอย่างนี้ผักมันก็ช้ำหมดอะดิ
ใช่ร้านที่เนี่ยไม่ใช่ร้านขายของเล่นนะยะที่จะมาหยิบของเล่นๆนะจ๊ะ
งั้นถ้าคุณไม่ไว้ใจกันอะเอาไปชั่งเองเลย เห็นไหมว่ามัน2 โลคุณจะชั่งอีกกี่ทีกี่ทีมันก็2 โล จ่ายมา
จ่ายก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ80
นี่ครับ ผัก ขอบคุณมากนะครับ
อืม
ผักแค่นี้ทำไมต้อง2 โล พ่อค้าจ๊ะ ฉันขอยืมตาชั่งผักหน่อยได้ไหมจ๊ะ
ตามสบายเลยจ้ะ
เฮ้ย โลครึ่งเอง ขอบใจมากนะจ๊ะ น้อยแน่ที่จะโกงใครไม่โกงมาโกงไอ้ ได้เดี๋ยวเห็นดีกัน
ผักไหมครับผักสดๆเลยครับ
ผักสดจ้าผักสดๆเลยนะจ๊ะ
รับอะไรดีครับ
หัวปีโลละเท่าไหร่คะ
โลละ10 บาทครับ
โลละ10 บาทเนาะเอาอันนี้แล้วก็ นี้ค่ะ
ได้จ้ะ
ได้เลยครับ
นี่เลยค่ะ
เป็น2 โลครึ่งครับทั้งหมด25 บาท
25 บาทใช่ไหมคะ
ใส่ถุงเลยเนาะอ่ะคิว
ได้เลยจ้าอุ้ย
หลบไปค่ะ
เฮ้ยทำอะไรเนี่ย
เฮ้ย นี่คืออะไร
คือว่า
ฉันรู้อยู่แล้ว ว่าพวกคุณสองคนโกงฉัน
คุณครับคือช่วงเนี้ยต้นทุนผักมันแพงอะครับไหนจะค่าปุ๋ยผมเองก็ต้องมีหนี้นอกระบบที่จะต้องจ่ายผมไม่ได้ตั้งใจทำแบบนี้อะครับ
ต้นทุนผักมันแพงแล้วฉันล่ะฉันเป็นผู้บริโภคคุณมาโกงแบบเนี้ยฉันก็เสียหายนะ
งั้นเอาแบบนี้แล้วกันครับ ผมจะชดใช้ให้ ทั้งของวันนี้แล้วก็ของวันก่อนเลยครับ นี่ครับ300
แล้วก็ก้อนหินเนี่ยอย่าเอาไปโกงใครอีกนะ
ขอโทษครับ
โทษนะจ๊ะ โอ้ยพี่ช็อปทำยังไงดีเนี่ยเราใช้วิธีเอาหินถ่วงน้ำหนักไม่ได้แล้วนะโอ้ย
เฮ้ยคิวอย่าพึ่งท้อสิเราอะอย่าไปเคล็ดลาบ งั้น เราก็ใช้วิธีเดิมนั่นแหละถ่วงน้ำหนักตาชั่งแต่แค่เปลี่ยนจากก้อนหินที่มันตามตา เป็นวิธีอื่นแทน
วิธีอะไรอะพี่
ผักครับสดๆเลยครับ รับอะไรดีครับ
หัวปีนี่ขายยังไงจ๊ะ
โลละ10 บาทครับ
เอานี่จ้ะ
2 โลครับ
2 โลก็เป็น
20 บาทพอดีเลย อ่ะ นี่ครับ ขอบคุณนะครับ เฮ้ย ไม่ต้องทำอะไรเลยแค่เอานิ้วกดก็ได้ผลแล้วอะ มันง่ายกว่าเดิมอีกนะ
เอ้าพี่ปัง
เอาไอ้
วันนี้ซื้ออะไรมากินเนี่ย
หัวปลีน่ะว่าจะไปแกงส้มหัวปลีสักหน่อย
โอ้ตอนนี้ไปซื้อร้านไหน
ร้านตรงนู้นน่ะผักเขาสดดีนะ
พี่ปัง พี่ปังลองเอาหัวปีไปชั่งดูไหมเผื่อน้ำหนักมันขาด
ทำไมไอ้
เอานะพี่ปังลองไปชั่งดูไปมาเลยพี่ปัง พ่อค้าจ๊ะ ฉันขอยืมตาชั่งหน่อยนะจ๊ะ
ตามสบายเลยจ้ะ
พี่ปังลองชั่งดู
ไม่เป็นไรหรอกนะไอ้พ่อค้าคงไม่ทำแบบนั้นหรอก
เอานะพี่ปังเผื่อน้ำหนักมันขาด ลองดูลองดู
ไอ้ น้ำหนักมันขาดไปจริงๆด้วยอะ
นั่นไง แบบเนี้ยพี่ปังต้องไปเอาเรื่องมันนะยอมไม่ได้พี่ปัง
ช่างมันเถอะไอ้เงินแค่ไม่กี่บาทเองอะพี่ไม่อยากเสียเวลา พี่ไปก่อนนะ
นี่โดนกันมาอีกแล้วใช่ไหม
ขอบใจมากนะจ๊ะพ่อค้า
วันหลังก็ดูดีๆแล้วกัน
ยังไม่เลิกนิสัยแบบนี้อีกเหรอได้เดี๋ยวเจอดัดนิสัย
รับอะไรดีครับ
ผักบุ้งโลละเท่าไหร่คะ
โลละ30 บาทครับรับกี่โลดีครับ
เอาโลนึงค่ะ
ได้เลยครับ1 โลพอดีครับ <laughs> จ้ะ
1 โลพอดีเนาะ
จ้ะ
ฉันขอเช็คหน่อยนะคะ
เช็คอะไรอ่ะ เฮ้ย
ก็แค่ครึ่งโลเองนะคะ มันจะโลนึงได้ยังไง
นี่ตาช่างฉันก็ไม่มีหินนะจ๊ะ
เนี่ยตาชั่งผมอะได้มาตรฐานจะตายคุณพูดเรื่องอะไรของคุณเนี่ย
แล้วทำไมน้ำหนักมันต่างกันขนาดนี้ล่ะคะ
ผมก็ไม่รู้หรอกนะครับแต่ว่าตาชั่งผมอะได้มาตรฐานผมขายที่นี่มานานแล้ว นี่ผมถามคุณจริงๆเถอะทำไมคุณต้องจงใจมาแกล้งกันแบบนี้ด้วยอะ ผมบอกแล้วใช่ไหมครับว่าผมจะไม่กลับไปทำแบบนั้นอีกอะ
งั้นคุณก็ลองชั่งผักอีกรอบดูสิคะ
เห็นไหมครับว่ามันโลหนึ่งพอดีเลย
โลนึงพอดีเหรอคะ แล้วนี่คืออะไรล่ะคะ ไม่ใช้ก้อนหิน แต่เอามือกดตาชั่งเนี่ยนะ แบบเนี้ยมันหมายความว่ายังไง ไหนบอกไม่โกง
เออ
คือว่า
คือว่าอะไรคะ
คิวพวกแกนั่นแหละ อย่าเอาเรื่องนี้ไปบอกใครเลยนะครับเดี๋ยว ให้ผมทำยังไงคุณว่ามาเลยครับแต่ผมจะชดใช้ให้ครับ
ใช่จ้ะ
ชดใช้เหรอคะ ฉันได้แจ้งเจ้าของตลาดไปแล้วค่ะ ไม่ทันละจ้ะ
หนูจ๊ะ ร้านเนี่ยเหรอที่บอกว่าโกงตาชั่ง
ใช่ค่ะคุณป้า หลักฐานคามือเลยค่ะ
โอ๊ย มึง
เธอสองคนทำแบบนี้ได้ยังไงโกงตาชั่งในตลาดฉันเหรอตลาดป่าไผ่ฉันน่ะสร้างชื่อเสียงมาตั้ง15 ปีจะมาพังเพราะเธอสองคนนี่แหละ ไม่รู้แหละ เก็บของไปเลยนะฉันยกเลิกการเช่าแผงของเธอ
ฉันขอโทษนะจ๊ะ
ไม่ได้นะเจ๊แต่ฉันจะมาทำมาหากินกันที่ไหนอะเจ๊ฉันขอโอกาสเถอะนะ
ใช่จ้ะฉันไม่ได้ตั้งใจจ้ะ
อย่าไล่พวกฉันเลยนะ
จ้ะ
เวลาทำทำไมไม่คิด เวลาผิดจะมาขอโอกาส คงไม่มีโอกาสสำหรับเธอสองคนแล้วแหละ จะออกไปดีๆหรือว่าจะให้รปภ.ในตลาดมาไล่เธอออก
ไปแล้วครับไปแล้ว ยกตอนเลยคิวไปเลยโอ้ยโอ้ย
ขอบใจมากนะจ๊ะ ถ้าไม่ได้หนูอ่ะตลาดฉันก็คงเสียชื่อเสียงแย่เลย
ไม่เป็นไรค่ะคุณป้า มีอะไรที่ช่วยกันได้เราก็ต้องช่วยๆกันนะคะ
ขอบใจมากนะจ๊ะ
ลงมาเดี๋ยวนี้นะนางเมียน้อยหน้าด้านทำไมทำเป็นอายไม่กล้าลงมาเลยไงทีไปแย่งผัวเขามาไม่เห็นอายเลย ลงมาเดี๋ยวนี้
นี่เธอเป็นบ้าหรือไงมาทุบรถฉันเนี่ย
ก็นี่มันรถของผัวฉันแล้วเธอมานั่งอยู่ในรถผัวฉันเนี่ยถ้าไม่ใช่เมียน้อยแล้วเธอเป็นใคร
รถคันนี้เป็นชื่อฉันถูกต้องทุกอย่างเธอนี่มาแอบอ้างอะไรเนี่ยเป็น18มงกุฎหรือเปล่า
แต่ฉันจำได้ทั้งทะเบียนรถสีรถยี่ห้อรถเนี่ยคือรถของฉันแล้วสรุปแกนั่นแหละที่เป็นใครกันแน่
แกต้องกลับไปเคลียร์กับผัวแกที่บ้านไม่ใช่มาทำร้ายรถคนอื่นแบบนี้
ตัวดีเอ้ย หัวตัวดีมันไปไหนแล้วเนี่ยโทรไปก็ไม่รับ เฮ้ย นั่นมันฟุกนี่นะ แล้วปิดเครื่องด้วยนะ มีรับลมคมใน หรือว่า ไปกับเมียน้อยนั่นแน่ๆเลย
ที่นี่น้ำสวยดีเนาะ
นั่นมัน ฟุกกับ เมียน้อยจริงๆด้วย มายืนพอดรักกันอยู่ตรงนี้นี่เอง หายไปไหนแล้วเนี่ย ไวจริงๆเลย ไอ้ฟุก โถ่หัวแหงซอยไปกับเมียน้อยจริงๆด้วย โฮัลโหลฟุก
ฮัลโหลครับ ว่าไงมิว
นี่ คุณอยู่ที่ไหนเนี่ย
ก็รอคุณอยู่ที่ทะเลสาบในหมู่บ้านไง
โอเค งั้นก็รอฉันอยู่ที่นั่นนั่นแหละ เดี๋ยวฉันรีบไป นางเมียน้อย หยุดเดี๋ยวนี้นะนางเมียน้อยหลักฐานคาตาขนาดเนี้ยเป็นเมียน้อยคนอื่นเขาอะไม่อายบ้างหรือไง
มิว ผมไม่ได้มีเมียน้อยนะ ผมมีคุณแค่คนเดียวอ่ะ
หลักฐานมันชัดขนาดนี้อะฟุกฟุกจะพูดอะไรอีก แล้วถ้ามันไม่ใช่เมียน้อยฟุกทำไมฟุกถึงให้มันมาขับรถของเราได้ ตอบมาดิฟุก ตอบมาดิจะเงียบทำไมอะ
นี่ฉันจะทนไม่ไหวแล้วนะ รถคันนั้นอ่ะมันเป็นรถของฉันแล้วแฟนเธอเนี่ยก็คือแฟนฉัน เขาเป็นคนขโมยรถของฉันมาแล้วที่เธอทุบรถฉันเมื่อเช้าอ่ะฟุกเขาก็เป็นคนเอารถมาคืน
กาฟิล
มิว ที่ผมนอกใจกาฟิลอ่ะ เพราะผมรักคุณรู้ไหม และที่ผมขโมยรถมา เพราะผมต้องการรถไปรับไปส่งคุณตอนทำงาน ผมเห็นคุณเลิกงานดึกๆดื่นๆ ผมเป็นห่วงคุณนะคุณรู้ไหม มันอันตรายมากนะ
ฉันขอโทษนะคะ ฉันก็คิดว่า คุณไปมีเมียน้อยอะ แต่ที่ไหนได้ ฉันต่างหากที่เป็นเมียน้อย
คุณไม่ต้องห่วงนะคะวันนี้ฉันได้เจอกับฟุกเราได้คุยกันแล้วค่ะว่าเราจะเลิกกันด้วยดี
ฟุกคะ ความห่วงใยของคุณอะมันไม่จำเป็นต้องใช้รถก็ได้ แค่มิวรู้ว่า ฟุกห่วงใยมิว แค่นี้มิวก็ดีใจแล้วค่ะ
นี่ครับ ผมขอโทษคุณจริงๆนะกาฟิล
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ฉันเข้าใจ หลังจากนี้ฉันก็ขอให้คุณทั้งสองคนใช้ชีวิตรักกันอย่างมีความสุขนะคะ ฉันไปก่อน